สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำของอร่อยนะคะ บัวหิมะนี่แหละค่ะ เขาจะมีความกรอบและมีความหวานในตัว ผัดพริกแกงอร่อยมากค่ะ แทนถั่วฝักยาว แต่วันนี้อยากจะแนะนำว่าบัวหิมะนี่นำมาผัดพริกแกงเนี่ยอร่อยมาก มีความกรอบ ชอบเนื้อก็ใช้เนื้อค่ะ ช่วงนี้ทานเจเราก็จะมีเนื้อเทียมนะคะ มีโหระพา มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีเครื่องปรุงรสเท่านั้นนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกแกงเผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราค่ะ กะเลยนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ พอลงผักปุ๊บปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสที่เราชอบนะคะ กรอบ